สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูกวนเต๋มพาเข้าครัวมาทำขนมหวานกินเล่นนะคะขนมเม็ดสาคูนะคะกล้วยมะพร้าวอ่อนนึ่งนะคะแป้งเหนียวนุ่มอร่อยค่ะติ๋มใช้กล้วยน้ำว้างวมนะคะรสมันจะได้หวานนะคะ ต่อไปก็มาแช่เม็ดสาคูนะคะ เม็ดสาคูหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ มันเป็นสีขาวก็เลยจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ใส่ผงเผือกหอมลงไปแช่นะคะ แช่ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ชอบสีขาวก็ไม่ต้องใส่สีก็ได้นะคะ ต่อไปก็เทน้ำออกค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะ น้ำตาลนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ต่อไปก็ใช้มือขยำค่ะ จะใช้เครื่องบดก็ได้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่เม็ดสาคูลงไปเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ตามชอบนะคะ เข้ากันดีแล้วก็เทใส่พิมพ์นะคะ ต่อไปเราก็ไปนึ่งนะคะ เตียงหน้ามะพร้าวอ่อนค่ะ นึ่งประมาณสามสิบนาทีนะคะ ขนมเราสุกได้ที่แล้วค่ะ พักให้เย็นโตนะคะ แล้วก็มาชิมรสกันดูค่ะ เย็นโตสนิทแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาตัดกันนะคะ แป้งมันเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ ทุกคน นุ่มมากเลยค่ะ มีกลิ่นหอมกล้วยด้วยนะคะ มาชิมรสกันดูค่ะ รสชาติหอมกล้วยนะคะ เหนียวนุ่มอร่อยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ครูกวนติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะไป